สาย VIGO REVO นี่ครับ รถอื่นๆนะครับ หลายๆคนนะครับก็จะเปลี่ยนตัว นี่ครับ ตัวกรองนี่ครับตัวกรองนี่ครับตัวนี้มันเป็นกรองฟิลเตอร์นะครับ บางทีเราเปลี่ยนตัวนี้ไปแล้วนะครับ มันอาจจะไม่หายเพราะอะไรครับมาดูใกล้ๆครับ เห็นรูนี้ไหมครับ นี่ครับไอ สำหรับคนที่ทำเองนะครับตัวนี้ผมอยากเสริมนิดนึงนะครับ ตัวนี้นะครับ พยายามถอดแล้วก็เอานี่ครับสายยางนี่ครับ ยัดจุดนี้ให้มันพุ่งออกระวังตัวนี้มันจะตันนะครับ แล้ววิธีเช็คตัว แมปตัวนี้นะครับ เราใช้ รถ TOYOTA VIGO วิ่งอยู่แสนเจ็ดนะครับ ก็ดูเขม่าครับชัดๆครับ เดี๋ยวเคลียร์ให้ดูครับว่าหนักขนาดไหนนี่หนักเยอะนะครับนี่ไม่ใช่ถ่านนะครับนี่คือเขม่านะครับนี่ครับ นี่คือเขม่านะครับประมาณสองกิโลนี่แหละครับ ขนาดยังล้วงออกมาไม่หมดนะครับ ยังเหลืออีกเยอะเลยครับก็ล้วงได้ประมาณนี้ ถือว่าหนักมากครับก็นี่นะครับ ถ้าช่องอากาศนี่ครับมันเล็กลงนะครับส่วนผสม น้ำมันกับอากาศก็จะไม่ถูกต้องครับส่วนผสมนะครับ ถ้าน้ำมันหนึ่งอากาศต้องสิบสี่นะครับกลายเป็นว่าช่องอากาศมันเล็กเนี่ยครับ ช่องอากาศนี่ครับมันเล็กมันเล็กมันเล็กส่วนผสมก็ไม่ถูกต้องสิ่งที่ตามมาคืออะไรครับรถจะควันดำขึ้นนะครับถ้าส่วนผสมไม่ถูกต้อง เพราะ อัตราส่วนที่จุดระเบิดแล้วเผาไหม้สมบูรณ์ที่สุดก็คือหนึ่งต่อสิบสี่นะครับ ก็แล้วฝากตัวนี้ด้วยครับ สาย VIGO REVO นี่ครับ รถอื่นๆนะครับ หลายๆคนครับก็จะเปลี่ยนตัว นี่ครับ ตัวกรองนี่ครับตัวกรองนี่ครับตัวนี้มันเป็นกรองฟิลเตอร์นะครับ บางทีเราเปลี่ยนตัวนี้ไปแล้วนะครับ มันอาจจะไม่หายเพราะอะไรครับมาดูใกล้ๆครับ เห็นรูนี้ไหมครับ นี่ครับ ไอ้รูนี้ครับมันจะวัด pressure ในท่อร่วมไอดีนะครับ นี่ครับ ถ้าตัวนี้ครับ ถ้าเขม่านี่ครับ ผมไม่ได้ถ่ายให้ดูตอนเขม่าที่มันเยอะมากครับ รูตัวนี้แทบไม่มีเลยนะครับมันก็จะทำให้ตัวนี้ครับ วัดผิดพลาดวัดไม่ถูกต้องก็จะส่งผลต่อการจ่ายน้ำมันนี่ครับฝากด้วยนะครับเรื่องนี้นะครับ ดังนั้นนะครับสำคัญนะครับ ตัวแมปนี่ครับที่วัดในท่อร่วมไอดีนะครับตัวนี้นะครับ วิธีทำความสะอาดนะครับก็ถอด ชุดนี้ออกมานะครับแล้วก็หาอะไรก็ได้แหลมๆครับจิ้มจิ้มจิ้มเข้าไปครับนี่ครับ ก็ดังนั้นครับถ้าตัวนี้ตันมากๆนี่ครับ มันก็จะปิดช่องรูนี้ครับทำให้ตัวแมปวัดไม่ถูกต้องก็จะส่งผล การจ่ายน้ำมันที่ไม่ถูกต้องนี่ครับ สำหรับคนที่ทำเองนะครับตัวนี้ผมอยากเสริมนิดนึงนะครับ ตัวนี้นะครับ พยายามถอดแล้วก็เอานี่ครับสายยางนี่ครับ ยัดจุดนี้ให้มันพุ่งออกระวังตัวนี้มันจะตันนะครับ แล้ววิธีเช็คตัว แมปตัวนี้นะครับ เราใช้ลมนี่ครับลมดูดเลยนะครับ ลมดูดนะครับ อาจจะปลดสายตัวนี้ก็ได้ครับปลดสายตัวนี้ออกมาแล้วดูด ถ้าตัวนี้ครับ มันไม่ตันมันจะดูดง่ายนะครับ มันก็จะดูดออกง่าย แต่ถ้ามันดูดแล้วมันฝืดมากๆครับ ก็แปลว่าตัวนี้ครับ ตัวฟิลเตอร์เราตันครับ ก็ควรเปลี่ยนนี่ครับวิธีเช็คครับ